สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอัจฉริยะท้าตำรวจอยากเห็นหลักฐานพร้อมจ่ายสองแสนคืบหน้าล่าสุดคดีแตงโมนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์หอบหลักฐานแจ้งความเอาผิดคณะพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งและตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีโดยเป็นสำเนาภาพถ่ายและคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดเข้ามอบให้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการปปปร้องทุกข์กล่าวโทษฐานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดมาตราหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดและมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสองที่สำคัญได้มีนักข่าวถามว่าอะไรคือหลักฐานเท็จในคดีนี้พอจะอธิบายได้ไหมนายอัจฉริยะพูดชัดหลักฐานเท็จคดีแตงโมคือคุณรู้ได้ไงว่าแตงโมจับขาแซนผมยังไม่เห็นภาพวงจรปิดที่ผมมีเป็นอันเดียวกันกับตำรวจเหมือนกันหมดทุกอย่างมีตรงไหนล่ะที่แตงโมจับขาแซนแล้วแตงโมตกน้ำผมอยากเห็นผมจะได้จ่ายตังค์ให้ตำรวจสองแสนผมเตรียมเงินไว้แล้วผมอยากจ่ายถ้าตำรวจมีจริงน่าจะมีแต่กล้องวงจรปิดกันไฟฟ้าฝ่ายผลิตเหมือนพวกเราเป็นกล้องความมั่นคงใส่ password ไว้เอามาแปลงไม่ได้ที่เอาไปให้เจ้าหน้าที่ตัดต่อนั้นคือการมีความผิดตามกฎหมายการตัดต่อถือว่าเป็นความผิดทางกฎหมายตามพรบคอมตำรวจนนทบุรีตำรวจภาคหนึ่งเชื่อผู้ต้องหาง่ายมากเลยเชื่อทุกอย่างอย่างไรก็ตามที่กล่าวมาก็ไม่เชิงเป็นหลักฐานเท็จอยู่ที่การมองคนละมุมระหว่างตัวนายอัจฉริยะกับตำรวจท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ